มาแล้วสองแสบทุกคนสาวเช็ควันนี้พิษณุโลก แล้วเอ็นดู คนโก้ใส่กางเกงขาสั้น นางมีกางเกงอยู่สองตัวทุกคนนี่แหละโชคดีวันนี้ผู้จัดเขาเตรียมเสื้อผ้าให้น้องๆ วันนี้ sound check ก่อน เขาหน้าตาสดใสกันมากวันนี้ ถ้าจะนอน พอวันนี้ก็น่าสนุกมากทุกคนดูดีดนะ คนโก้ก็ยิ่งดีดเพราะว่านางไม่ได้มาซาวตั้งสองวันสองคอนเลย แต่ดูดีดมาก ความน่ารักของน้องๆมาฝากอุ้ยวันนี้ดู เอฟ ซี ถ้าจะเยอะขนาดแค่ซาวแล้วเนี่ยทุกคน คนเยอะมากขนาดแค่ซาวเนี่ย มีงานคอนเสิร์ตนุกปาเนี่ยแหละที่คนไปเร็ว เพราะว่าต้องไปดูน้องซาว แล้วก็รออีกทีนู่นสามสี่ทุ่มน้องถึงจะมา คือแบบไม่รักจริงไม่ทำแบบนี้นะ สุดยอดสุดจัดประหลัดบอก คือแบบสุดจริงๆ คือถ้าไม่รักอ่ะไม่ขนาดนั้นหรอก บางคนเขาไปคอนเสิร์ตเขาต้องรอน้องขึ้นเลยค่อยไปอะไรเงี้ย น้องใกล้ขึ้น อันนี้ไม่จ้า ไปรอตั้งแต่ โอ้โห ตั้งแต่หัวค่ำอ่ะทุกคน สุดจริงๆ รักเขาเนาะ
เหรอ ว่าทองคำลอกแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนใหม่ เอาไปจุ๊บใหม่ กีตาร์เฮ้าเนี่ยมันคือโดนเนี่ยกีตาร์เฮ้าไปเนี่ย เอาไหม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรนะไป พิษณุโลก โอ้ยก็ต้องถามบ่อยๆมันจะได้จำได้ วันนี้กางเกงขอโทษในความกางเกงรัดนะฮะ มีตัวเดียว ขอบคุณแม่ดูยาด้วยนะครับที่เตรียมกางเกงแล้วก็เสื้อผ้าขึ้นคอนเสิร์ตมาให้ในวันนี้ ไม่งั้นคงไม่มีใส่แน่นอนของตัวนี้นะขึ้นเวที จะให้ซาวเพลงอะไรดีพี่ๆน้องๆทุกคน ขอมาหน่อยเด้อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซาวเพลงอะไรวันนี้ ฮะ คืนเดือนดับ คืนเดือนดับ ได้ไหม ชนะหมุนบ้องบานจุ่มเนียงโอนมาน้อง พิษณุโลก
พิษณุโลกครับพิษณุโลก
ฟังคืนเดือนดับเหรอ เอา
เฮ้ยมัน
คืนเดือนดับ
คืนเดือนดับ
เออบอกบอกขี้ นักดนตรีนะ
The Black Moon
เอางี้มึงเริ่มขึ้นคีย์เลยไปแล้วให้นักดนตรีตามไป
The Black Moon เหรอ
ไหมไทย โอ้ย อาจจะเป็นบ้าดิ
เป็นบ้า
เอา คีย์นะครับ
โอ้โหเล่นโคตรยาก เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
ตึงดึงตึงตึง
F F
เล่นในเบิร์ด ไป เออ